ช้างศึกโชว์เหนือทะลุรอบรองด้วยการชนะรวดมาโน่ทำทีมดี นักเตะไทยคุณภาพสูงสุดอาเซียน เรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มได้สมราคาเต็งแชมป์จริงๆนะครับสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน โดยนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มก็สามารถเอาชนะสิงคโปร์เจ้าภาพไปด้วยสกอร์2-0 ทำให้ทัพช้างศึกเก็บชัยชนะรวดทั้ง 4 นัดเก็บ 12 แต้มเต็มเป็นทีมเดียวในทัวร์นาเมนต์นี้ที่ทำได้นะครับพร้อมยิงได้ 10 ลูกและเสียไปเพียงแค่ 1 ประตูเท่านั้น โดยเฉพาะเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มที่มาโน่โพกิ้งเฮดโค้ชช้างศึกตัดสินใจ rotation นักเตะยกชุดให้โอกาสนักเตะที่ไม่ได้ลงสนามลงดวลกับเจ้าภาพโดยไม่มีกลัวแต่อย่างใดนะครับแถมนักเตะเหล่านั้นยังทำได้ดีโดยเฉพาะวรชิต วีรเทพ เอเลียส ปวีแล้วก็ศิวรักษ์ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักร่วมกับนักเตะอย่างชนาธิป ธีรทร ธีรศิลป์และธนวัฒน์จากผลงานในรอบแบ่งกลุ่มต้องชื่นชมว่านักเตะไทยทุกคนมุ่งมั่นทุ่มเททำงานอย่างหนักจนไม่แพ้ใครและผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ต้องยกเครดิตให้กับมาโน่โพกิ้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยที่มี passion การคุมทีมที่สูงอย่างมากเพราะอย่างที่ทราบว่าการที่มาโน่เข้ามารับงานทีมชาติไทยด้วยเป้าหมายที่ต้องพาทีมเป็นแชมป์อาเซียนให้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะเวลาการเตรียมทีมแทบจะไม่มีแต่ด้วยการที่มาโน่โพกิ้งเนี่ยเขาอยู่กับฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนานและรู้จักนักฟุตบอลไทยเป็นอย่างดีพร้อมกับ passion และมีความมุ่งมั่นเต็มที่เพื่ออยากพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จบวกกับเขาสามารถได้ใจนักเตะไทยจนในที่สุดก็สามารถพาทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมชนะรวดทุกนัดจากตอนแรกที่โดนข้อครหาตอนนี้แฟนบอลชาวไทยเริ่มเปิดใจรับมาโน่โพกิ้งเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ โดยรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาสิ่งที่เห็นได้ชัดว่าช้างศึกชุดนี้มีความฮึกเหิมมากๆทุกคนมาที่นี่ด้วยเป้าหมายเดียวคือการเป็นแชมป์บวกกับนักเตะที่มาจากเจลีกอย่างชนาธิปและธีรทรก็ยกระดับทีมได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้ช้างศึกน่ากลัวขึ้นเยอะมากๆและพร้อมเจอกับทุกทีมในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้แต่ทว่านี่ก็เป็นเพียงแค่ก้าวแรกเท่านั้นนะครับสิ่งสำคัญคือทัพช้างศึกต้องเป็นแชมป์อาเซียนให้ได้และทุกนัดหลังจากนี้จะเป็นงานที่ยากกว่าเดิมเพราะทั้งรอบรองและรอบชิงเนี่ยจะมีความกดดันเพิ่มขึ้นแต่ก็หวังว่ามาโน่โพกิ้งและนักเตะช้างศึกจะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้เพราะคุณภาพนักเตะไทยนั้นดูดีที่สุดในอาเซียนแล้วซึ่งถ้าเกิดเราสามารถเป็นแชมป์อาเซียนครั้งนี้ได้เนี่ยจะทำให้กระแสทีมชาติไทยกลับมาอีกครั้งเป็นสิ่งที่แฟนฟุตบอลชาวไทยอย่างเราต้องการมากๆเลยนะครับ หลังจากนี้ก็ร่วมให้กำลังใจมาโน่โพกิ้งนักเตะทีมชาติไทยและทีมงานทุกคนให้ไปถึงเป้าหมายให้ได้ คือการเป็นแชมป์ฟุตบอลอาเซียน ถ้าทำได้รับรองแฟนบอลชาวไทยจะมีความสุขแบบสุดๆแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากช่วยกันกด Subscribe ใน YouTube และ Facebook Siamsport ก็ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและที่สำคัญ ในช่วงที่ทีมชาติไทยลงแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน ทาง Siamsport ก็จะมีคอนเทนต์แล้วก็ข่าวสารมาให้ติดตามกันแบบจัดเต็มแน่นอนครับ